ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่แปดสิบสองแสงโลหิตเจิดจ้านั้นกระจายทั่วขอบฟ้าบันหนึ่งดอกไม้ไฟโลหิตความงดงามที่ปะปนด้วยความน่ากลัวทำเอาหัวใจคนเต้นไม่เป็นจังหวะผู้คนเองก็ตกตะลึงกับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้านั้นชัดเจนว่าเรื่องนี้อยู่เหนือความคาดหมายทุกคนคงไม่มีใครคิดหรอกว่าจอมยุทธมังกรเหลืองที่น่าจะคุมสถานการณ์ทั้งหมดกลับปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ถูกมู่เฉินนั้นอัดจนปลิวไปด้วยเสาปีศาจจากนั้นก็ถูกรัศมีกระบี่ที่น่ากลัวของรั่วรี่ระเบิดใส่เข้าอีก เส้นขอบฟ้านั้นแสงกระบี่สีแดงค่อยๆจางหายภายใต้สายตาทุกคน ต่อมาร่างคนคนหนึ่งปรากฏตัว เมื่อร่างเขาปรากฏตัวขึ้นเสียงตกใจนั้นดังไปทั่วมิตินี่คือจอมยุทธมังกรเหลืองทว่าตอนนี้สีหน้าเขามืดมนเพราะว่าบนร่างกายของเขาเสื้อผ้าขาดกระจายเผยเห็นแผงอกที่ตอนนี้มีแผลอาบเลือดอยู่ จอมยุทธมังกรเหลืองได้รับบาดเจ็บ ผู้คนนั้นจ้องมองด้วยความตกใจไปที่หญิงสาวชุดดำนางสามารถทำร้ายจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นหนึ่งด้วยขุมพลังธงเทียนเป็นไปได้ยังไงกันอย่าว่าแต่ขุมพลังธงเทียน ต่อให้เป็นคนที่ผ่านภัยพิบัติจื้อจุนมาแล้วก็ไม่อาจทำร้ายจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นหนึ่งได้ ช่างเป็นกระบี่เทพที่น่ากลัวจริงๆเสี่ยเทียนเหยียนพูดขึ้นขณะมองกระบี่รั่วเซินที่รั่วลี่ถืออาการตกตะลึงปรากฏเขารู้สึกได้ถึงรัศมีคุกคามที่ออกมาจากตัวกระบี่ถ้ากระบี่เล่มนี้อยู่ในมือจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นหนึ่ง กระทั่งเขาคงต้องหวาดกลัวจนต้องหนีนี่ต้องเป็นอาวุธภพสวรรค์แน่นอนมีหนำซ้ำต้องไม่ใช่ชิ้นธรรมดาในบรรดาทั้งหมดด้วย แม่นางคนนี้มีภูมิหลังยังไงกันแน่นางถึงสามารถครอบครองอาวุธภพสวรรค์ที่น่ากลัวแบบนี้ได้เสี่ยเทียนเหยียนพูดขึ้นด้วยอาการตกใจอาวุธภพสวรรค์เป็นวัตถุที่แม้แต่กลุ่มพ่อค้าก้าววสันต์ยังหาไม่ได้ไม่คิดเลยว่าตอนนี้จะมาปรากฏอยู่ในมือศิษย์ของสำนักศึกษาเผยชางนี่ทำให้เขารู้สึกอิจฉาทว่าแม้จะรู้สึกอิจฉาเสี่ยเทียนเหยียนก็รู้ว่าหญิงสาวที่สามารถครอบครองอาวุธระดับนี้ได้ต้องมีภูมิหลังน่ากลัวใครก็ตามที่แย่นิ้วเข้าไปโดยไม่ระวังล่ะก็ต้องชดใช้ด้วยราคามหาศาลที่ด้านข้างเสี่ยโยหยานเองก็ส่ายหน้าขณะการตกใจปรากฏแม้นางจะรู้จักลัวรี่แต่ไม่คิดว่าหญิงสาวเงียบขรึมคนนี้จะมีไพ่ตายแบบนี้ด้วย แต่นางยังอ่อนแอเกินไปที่จะปลดปล่อยพลังของกระบี่เทพเล่มนั้นออกมาไม่อย่างนั้นแค่พวกเขาสองคนคนหนึ่งกวัดแกว่งเสาปีศาจอีกคนหนึ่งฟาดฟันกระบี่เทพแม้แต่จอมยุทธมังกรเหลืองยังยากจะได้รับชัยชนะ ยิ่งกว่านั้นตอนนี้จอมยุทธมังกรเหลืองน่าจะคลั่งแล้วด้วยจอมยุทธมังกรเหลืองกำลังจะคลั่งแล้วจริงๆเขาก้มหน้ามองบาดแผลตัวเองร่างก็เริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ใบหน้าเปิดเผยความอับอายแม้การบาดเจ็บแบบนี้จะไม่เป็นอันตรายแต่ก็ไม่ต่างจากการตบหน้าเขายิ่งกว่านั้นยังเกิดขึ้นต่อหน้าทุกคนเขารู้สึกได้ว่าจะเป็นเรื่องตลกแค่ไหนเมื่อเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนกับบาดเจ็บจากการโจมตีของเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมขุมพลังธงเทียนสองคน ความเรินเล่อแบบนี้ทำให้เขาหน้าแตกยับเยิน ไอเวนสองตัวทุกคนได้ยินเสียงที่น่ากลัวนั้นจากจอมยุทธมังกรเหลืองเขามองมู่เฉินกับรั่วรีแววอาฆาตปรากฏวันนี้ข้าจะทำให้พวกเจ้าเหมือนกับตายแต่ถูกดึงชีวิตเอาไว้จอมยุทธมังกรเหลืองคำรามร่างพุ่งออกไปพริบตาปรากฏต่อหน้ารั่วรีเพียงแค่ดีดนิ้วมิติเบื้องหน้าก็แตกสลายคลื่นพลังน่ากลัวมาพร้อมกับพลังทำลายล้างกวาดเข้าหารั่วรี่ด้วยความเร็วทว่าขณะคลื่นน่ากลัวนั้นกำลังจะถึงตัวรั่วรี่ ร่างมังกรก็พุ่งออกมาพร้อมกับมู่เฉินคว้าเอวคนรักไว้และทะยานหนีออกไป แกยังตัวเองไม่รอดเสอะอยากช่วยคนอื่นหรือไอเวน จอมยุทธมังกรเหลืองนั้นพูดออกมาเขาแตะนิ้วอีกครั้งลำแสงของเหลวก็พุ่งออกมาจากมิติซัดไปกลางหลังมู่เฉิน มู่เฉินได้รับแรงกระแทกอย่างหนักจนกากเรือนเขากอดลั่วลี่ไว้ทั้งคู่กระเด็นไปประมาณพันเมตรพร้อมกับสภาพหน้าอนาถเลือดเนื้อบนแผ่นหลังของเขานั้นยับเยินถ้าไม่ใช่เพราะเขามีความชำนาญในวิชากายาเทพสายฟ้า จุดที่จอมยุทธมังกรเหลืองฟาดไปคงทะลุตัวไปแล้วมู่เฉินเลือดไหลออกจากปากมู่เฉินหยดลงบนผมของรั่วรีแต่นางไม่ได้ใส่ใจความเปื้อเปื้อนนั้นนางมองใบหน้ามู่เฉินความรู้สึกเจ็บปวดปรากฏยังไม่ตายหรือมู่เฉินพูดขึ้นกระดูกทั่วร่างให้ความรู้สึกราวกับถูกทำลายจนหมดทำให้เกิดอาการเจ็บปวดเกินจะบรรยาย สมกับเป็นจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนจริงๆลงมือเพิ่มอีกเพียงเล็กน้อยทำให้เขาไม่สามารถต้านทานอะไรได้เขายังประเมินพลังของจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนน้อยเกินไปแม้หลังจากใช้พลังของบทประทับตาที่ทำให้เขาสามารถผนึกคลื่นหลิงในร่างของจอมยุทธมังกรเหลืองได้ชั่วคราวถึงแม้เขาสองคนจะรวมพลังกันก็ยังไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้อย่างแท้จริง แน่นอนพวกแกยังไม่ตายหรอกเพราะว่าข้าจะทำให้พวกแกสองคนเจ็บปวดมากกว่าตาย เสียงไร้แม่ตาดังขึ้นจอมยุทธมังกรเหลืองจ้องมองทั้งสองคน รัวรีเองกัดฟันกำกระบี่รั่วเส้นไว้แน่นพร้อมกรีดนิ้วสร้างตาประทับจากนั้นอัคระโลหิตก็เปล่งประกายนางกางมือออกคิดจะทำร้ายอัคระทิ้งแล้วเปิดผนึกกระบี่รั่วเซินทว่าขณะนางทำแบบนั้นมู่เฉินกับกำกระบี่ไว้ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจากไอของกระบี่ ปล่อยสิ ลัวรี่พูด อย่าทำแบบนี้ ใจเย็น ข้าไม่ตายง่ายๆหรอก มู่เฉินพูดขึ้น เขารู้เกี่ยวกับไพ่ตายน่ากลัวที่ลัวรี่มี ถ้าลัวรี่ปลดปล่อยออกมา นางก็อาจสยบจอมยุทธมังกรดำได้ แต่ราคาที่นางต้องจ่าย อาจหมายถึงการกลับตระกูลลั่วก่อนกำหนดเวลา ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากให้เกิดมากที่สุด ลัวรี่รู้ว่ามู่เฉินคิดอะไร ตัวนางก็ทั้งห่วงแหนและรัก ช่วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กันกับมู่เฉิน ทว่าทั้งหมดนั้นรองจากความปลอดภัยของพวกเขา ถ้านางสามารถสละเพื่อแลกกับการช่วยเหลือมู่เฉินได้ นางจะไม่ลังเล เชื่อข้า ลัวรี่เนี่ยมองใบหน้ามู่เฉินก่อนบอกว่า ถ้าเจ้าไม่มีทางอื่นอีกแล้ว ข้าจะลงมือนะ มู่เฉินเองก็ยิ้ม ร่างเขาสั่นเล็กน้อย พร้อมกับเงามังกรเกิดขึ้น ต่อมาร่างเขาทะยานออกไปราวกับภูตผี แสงสายหนึ่งปรากฏ แม้จะพลาดเป้าแต่ทิ้งรอยกรีดไว้บนหน้าของมู่เฉิน ทันใดนั่นเอง คลื่นหลิงที่น่ากลัวก็พุ่งขึ้น พอทุกคนหันไปมองก็เห็นว่าคลื่นหลิงจากตรงนั้นคือการต่อสู้ของหลิวอันกับหลิงสี่ นางที่ไม่ได้ทุ่มแรงมากกับการต่อสู้กับหลิวอัน ตอนนี้สีหน้ากลับอัดแน่นด้วยความเยือกเย็น ปล่อยพลังโจมตีที่ดุร้ายหาได้เปี่ยม พุ่งเข้าหาหลิวอัน บีบให้ฝ่ายหลังถอยร่นไปไม่ทันตั้งตัว ไสหัวไปซะ สีหน้าเย็นและเยือกนั้น พร้อมกับจิตสังหารปรากฏในดวงตาหลิงสี่ หลิวอันเองก็ตกใจกับการระเบิดกระทันหันของพลังหลิงสี่ เขามองมู่เฉินที่หลบหนีด้วยท่าทางน่าสังเวชจากการต่อสู้จากจอมยุทธมังกรเหลืองนั้น แม่นางหลิงสี่ เรากลับไปสู้สบายๆแบบเดิมไม่ดีกว่าหรือ ทำไมต้องลงมือด้วย นี่ไม่ก่อให้เกิดผลดีกับเราทั้งคู่นะ ทว่าก่อนจะได้พูดประโยคจบ นางสะบัดมือ ความผันผวนปรากฏ ลำแสงนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาก่อร่างเป็นค่ายกลสีแดงขนาดยักษ์ ภายในค่ายกลนั้นมีภูเขาไฟขนาดยักษ์ตั้งตระหง่านอยู่ ไสหัวไป หลิงซีคำรามอีกครั้งหนึ่ง อึดใจต่อมาคลื่นพลังที่น่ากลัวระเบิดออกจากภูเขาไฟ ลาวานั้นพุ่งออกมา เปลี่ยนเป็นอสรพิษลาวาขนาดยักษ์ พุ่งไปข้างหน้า ส่งเสียงขู่และปล่อยพลังโจมตีใส่หลิวอัน พอเจอกับพลังโจมตีที่พุ่งมา สีหน้าหลิวอันเปลี่ยนไป ไม่กล้าแสดงความเพิกเฉย เขาคำราม คลื่นหลิงเรืองรองจึงปรากฏ ปรากฏร่างยักษ์สูงเสียดฟ้า ลมหายใจของมันทำให้เกิดเมฆพายุ มันวาดนิ้วมือยักษ์ออกไปทำลายมิติ ก่อนปะทะกับอสรพิษลาวาที่พุ่งมา เมื่อเจอกับหลิงซีที่บันดาลโทสะ หลิวอันก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากปลดปล่อยร่างเทสวรรค์ ขณะหลิงซีกับหลิวอันซัดพลังใส่กัน สมรภูมิของมู่เฉินก็ย่ำแย่ ความถี่ของพลังโจมตีที่จอมยุทธมังกรเหลืองซัดเขานั้น แรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้บาดแผลเพิ่มขึ้น อยู่ในอ้อมกอดของเขา ดวงตารั่วรี่เริ่มแดงก่ำ เมื่อเห็นอาการบาดเจ็บของมู่เฉิน มือนางกำกระบี่ไว้แน่นกว่าเดิม รบเก่งเชียวไอ้หนู ว่าแต่ครั้งนี้แกจะรบได้ไหม จอมยุทธมังกรเหลืองหัวเราะ กางมือทั้งสิบออกจากกันอัดใส่อากาศตรงหน้า ขณะนิ้วทั้งสิบกดลงมาลำแสงน่ากลัวทั้งสิบสายก็ทำลายมิติปกคลุมรัศมีพันจั้งรอบตัวมู่เฉินการโจมตีแบบนี้ไม่อาจหลบเลี่ยงได้มู่เฉินเองก็เรียกเจดีย์สีดำออกมามันขยายขนาดกลายเป็นเจดีย์เก้าชั้นปกป้องมู่เฉินไว้ แสงกระทบอย่างรุนแรงบนผิวของเจดีย์เมื่อเผชิญกับการโจมตีที่น่ากลัวแม้แต่ความสามารถในการปกป้องที่ยอดเยี่ยมนี้ยังทนไม่ได้ รอยร้าวเริ่มปรากฏในที่สุดก็ระเบิดด้วยเสียงดังสนั่นปราการป้องกันสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ของมู่เฉินได้ถูกทำลายลงไปแล้ว ไอเด็กเวรสองคนตายซะเถิดรอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏจอมยุทธมังกรเหลืองนั้นพุ่งเข้ามาเขาโบกมือทีหนึ่งฝ่ามือพลังขนาดยักษ์หลายพันจ้างก็เริ่มควบแน่นโดยการสะบัดมือก็ฟาดใส่มู่เฉินกับรั่วรี่ซัดผ่านมิติทุกตารางนิ้วจอมยุทธมังกรเหลืองหยุดการวิ่งไล่จับตัดสินใจจบชีวิตของมู่เฉินกับรั่วรี่ตอนนี้ จังหวะเจดีย์เก้าชั้นพังลงตัวมู่เฉินกากเลือดภายในอ้อมอกอัคระโลหิตโบราณเรืองรองขึ้นมา กระบี่รั่วเส้นในมือของรั่วรี่ปลายนิ้วของนางยื่นออกไปอีกครั้ง ในตอนนี้มู่เฉินอยู่ในสภาพย่ำแย่สุดขีดก็สัมผัสได้ถึงความผันผวนน่ากลัวที่กดลงมา เมื่อเผชิญกับสิ่งนั้นเขาก็ทำได้แต่ยิ้มและถอนหายใจ เขาส่ายหน้าให้กับรั่วรี่ ยกมือขึ้นเตรียมจะปลุกจิวโยที่กำลังอยู่ระหว่างการวิวัฒนาการทว่าทันทีที่มู่เฉินกำลังจะบังคับเรียกเขาก็รู้สึกว่าเจดีย์เก้าชั้นที่พังทลายจากฝ่ามือของจอมยุทธมังกรเหลืองเริ่มเกิดแสง เมื่อแสงเหล่านั้นบรรจบกันก็ปกปากมู่เฉินเอาไว้ตรงจุดลึกสุดของแสงเรืองรองร่างสตรีผู้หนึ่งฉายขึ้น เมื่อร่างนั้นปรากฏเสียงหวานนุ่มก็ดังขึ้นน้ำเสียงนั้นปลอบประโลมใจแต่กลับแสดงถึงโทสะที่ทำให้อุณหภูมิทั่วฟ้าดินลดลงลูกชายข้าเป็นคนที่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นหนึ่งต่ำตมอย่างแกจะทำร้ายเขาได้งั้นหรือขณะเสียงหวานนุ่มนั้นที่มีโทสะดังขึ้นความตกตะลึงที่อัดแน่นในหัวใจทุกคนโดยเฉพาะหลังจากสัมผัสที่ถึงความผันผวนของคลื่นหลิงที่รุกโชติช่วงในบริเวณนี้กระทั่งใบหน้าจอมยุทธทรงอิทธิพลยังบิดเบี้ยวดวงตาพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจเมื่อจ้องมองร่างสตรีที่ปรากฏขึ้นตรงนั้นพวกเขารู้สึกถึงแรงกดดันพลังที่ไม่อาจสรรหาคำพูดได้ตอนนี้ร่างมู่เฉินที่คิดจะปลุกจิวโยนั้นเกิดอาการสั่นไหวเขาค่อยๆหันกลับไปอย่างอึ้งสายตาจ้องมองร่างสตรีที่อยู่ในแสงนั้นร่างนั้นเริ่มทับซ้อนกับเงาอบอุ่นที่อยู่ในก้นบึ้งของความทรงจำนับตั้งแต่เขาจำความได้เขาไม่เคยเห็นร่างนั้นอีกทว่าเงาร่างอบอุ่นและอ่อนโยนที่อยู่ในส่วนลึกของความทรงจำยังตาตึงในใจเขาสายเลือดเป็นสิ่งที่ไม่อาจลบล้างแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ท่านแม่ มู่เฉินพูดขึ้น เสียงของเขานั้นดังขึ้น ดูราวกับว่าเขาไม่กล้าเชื่อว่า เงาร่างที่เขาเคยค้นหาอย่างยากลำบากมาหลายปี จะปรากฏตัวที่นี่ ร่างนั้นไม่รู้ปรากฏตัวจากฝันของเขากี่ครั้ง ตอนที่เขายังเด็ก บิดามักเคี่ยวเข็นให้เขาฝึกวรยุทธ์ เมื่อใดที่เขาซุกซนและหย่อนยาน เขาจะโดนบิดาตี ขณะร้องไห้หลังโดนดุด่าร่างอบอุ่นอ่อนโยนเหมือนจะปรากฏข้างกาย พยายามปลอบโยนเขาที่ยังเล็ก เสียงอ่อนโยนยังดังอยู่ในใจของเขา ทว่าตอนนี้เงาร่างในความฝันกลับมาปรากฏตัวตรงหน้าเขาแล้ว ความรู้สึกซับซ้อนยากเกินจะบรรยายหลั่งไหลเข้ามาในหัวใจเขา ดวงตาของชายหนุ่มที่แกร่งกล้า ตอนนี้กลับปรากฏสีแดง ขณะมู่เฉินจมอยู่ในความคิดหลังเห็นมารดาหลิงซีที่ต่อสู้กับหลิวอันก็หยุดชะงัก นางหันมองด้วยความไม่อยากเชื่อ เงาร่างอันคุ้นเคยปรากฏขึ้น อึดใจต่อมาดวงตานางแดง พร้อมหยดน้ำตา ท่านนาจริง แม้นางจะสูญเสียความทรงจำ แต่ร่างตรงหน้าก็เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิต นางถูกพาตัวออกมาจากขุมนรก นางรู้ว่าเงาร่างนี้สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของนาง พอเห็นหลิงซียั้งมือ หลิวอานเองก็สบายใจขึ้น แม้อีกฝ่ายนั้นจะตกอยู่ในอารมณ์ไม่มั่นคง ซึ่งเป็นโอกาสดีที่เขาจะโจมตี แต่เขาก็ลังเลไม่ฉวยโอกาส เนื่องจากตัวเขาไม่มีความแค้นกับนาง รวมทั้งนี่ก็ไม่ได้อยู่ในสัญญาที่มีต่อตำหนักมังกรปีศาจ พวกเขาขอแค่ให้ลงมือเท่านั้น ในกรณีแบบนี้ไม่ต้องทำให้เรื่องมันยาก เขาไม่ต้องการเสี่ยงทุกอย่างรวมถึงชีวิตของเขาเพื่อตำหนักมังกรปีศาจ หลิวอานเองก็หันหน้าไปมองสตรีผู้นั้นที่ปรากฏตัว แต่กลับทำให้หัวใจของคนมองนั้น รู้สึกว่ามันตกไปอยู่ตาตุ่ม นั่นไม่ใช่ร่างกายแท้จริง เป็นแค่ร่างจิต ถึงจะเป็นแบบนั้นเขายังรู้สึกเป็นกังวลและอึดอัด สตรีตรงหน้าเขาไม่ใช่คนที่มีภูมิหลังธรรมดาแน่ เรื่องครั้งนี้คงจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ ตอนนี้ทุกคนต่างมองไปยังร่างเรืองแสงนั้นด้วยอาการตกใจ ร่างนั้นยกมือ เพียงสะบัดมือ ฝ่ามือพลังพันจั้งที่กดทับลงมาหามู่เฉินก็หยุด ต่อมาเกิดรอยร้าวและระเบิด เปลี่ยนเป็นจุดแสงปกคลุมทั่วท้องฟ้า เพียงสะบัดมือ การโจมตีดูเดือดของจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นหนึ่งสลายไปแล้ว ภาพตรงหน้า แม้แต่จอมยุทธทรงพลังอย่างเซี่ยเทียนเหยียนยังม่านตาเปลี่ยนไป เจ้าเป็นใครกันแน่ เสียงคำรามเกี้ยวกาดของจอมยุทธมังกรเหลืองดังขึ้น เมื่อมองไปยังร่างเรืองแสงนั้นด้วยการตกใจ แม้การโจมตีที่เขาส่งออกไปก่อนหน้าไม่ได้เต็มกำลัง แต่ก็เป็นไปไม่ได้จะมีใครทำลายลงได้อย่างง่ายดายเหมือนที่นางทำ สตรีลึกลับผู้นี้มาจากไหน นางบอกว่าลูกชายงั้นหรือ หรือนางจะเป็นแม่ของไอ้เด็กนั่น ท่านจอมยุทธมู่เฉินขโมยสมบัติของตำหนักมังกรปีศาจไป ถ้าเขาเป็นลูกชายของท่านก็พาเขากลับไปได้ เราจะไม่สร้างปัญหากับท่าน แต่เขาต้องคืนสมบัติของเรามาก่อน เขาไม่ใช่คนโง่เขารู้สึกถึงอันตรายใหญ่หลวงที่ออกมาจากสตรีลึกลับตรงหน้าถ้านางกลายเป็นศัตรูของเขามันจะส่งผลกระทบต่อแผนของตำหนักมังกรปีศาจ เจ้าทำร้ายลูกข้าเจ้าเอาตำหนักมังกรปีศาจทั้งหมดมาก็ชดใช้ไม่พอ เสียงนางเปลี่ยนเป็นเกี้ยวกาดด้วยเพลิงโทสะ นางยกมือพร้อมกับแสงสีดำที่ไม่มีวันมอดดับ เพียงสะบัดมือก็เปลี่ยนเป็นเจดีย์สีดำงดงามดูรูปลักษณ์แล้วเจดีย์นี้เหมือนกับเจดีย์เก้าชั้นที่มู่เฉินใช้เมื่อก่อนหน้ามันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าขยายขนาดอย่างรวดเร็วขณะอากาศสั่นสะเทือน ทั่วบริเวณก็มืดลงเจดีย์สีดำนั้นขยายขนาดขึ้นราวกับอุกกาบาตลอยเคว้งคว้างเงาปกคลุมไปทั่วเบื้องล่างคือหลิงระเบิดไปทั่วฟ้าดินจากนั้นก็ควบแน่นกลายเป็นพายุ ความปั่นป่วนน่ากลัวทำให้ใบหน้าจอมยุทธมังกรเหลืองเปลี่ยนไปเขาสัมผัสได้ถึงพลังอันตรายที่ปรากฏจากเจดีย์นั้น ร่างเทสวรรค์มหึมาของเขาปรากฏขึ้น ร่างเทสวรรค์นี้มีสีเหลืองอมดำดูราวกับว่าหลอมมาจากทองคำทำให้ผู้คนรู้สึกได้ถึงความอยู่ยงคงกระพันนี่คือร่างสวรรค์ทองคำเป็นสิ่งภาคภูมิของจอมยุทธมังกรเหลืองผลจากการบ่มเพาะในการควบคุมคลื่นหลิงหลอมสวรรค์ทองคำที่พบในก้อนเมฆจากนั้นก็ชำระด้วยคัมภีร์ร่างเทสวรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ถึงแม้ว่าร่างสวรรค์ทองคำจะไม่ได้อยู่ในทำเนียบคัมภีร์ร่างเทสวรรค์เก้าสิบเก้าร่างแต่ทรงพลังยิ่งกว่าร่างเทสวรรค์ทั่วไปตอนนั้นเขาเคยสามารถต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นสองได้ด้วยขุมพลังจื้อจุนขั้นหนึ่งเพราะร่างเทสวรรค์ทองคำที่เขาฝึกสถานการณ์ตอนนี้ชัดเจนว่าจอมยุทธมังกรเหลืองรู้สึกถึงภัยคุกคามเขาจึงงัดไพ่ตายออกมาใช้ ทว่าเจดีย์สีดำยังคงเปล่งแสงราวกับรุ้งดำที่หมุนขวางเสียงกรีดร้องจึงดังขึ้นปิดล้อมร่างจอมยุทธมังกรเหลืองกับร่างสวรรค์ทองคำของเขาเอาไว้ แสงสีทองนั้นปะทุขึ้นจากเจดีย์เสียงมังกรคำรามดังอึดใจต่อมาทุกคนที่นี่ก็ตกตะลึงเมื่อเห็นมังกรตัวมหึมานับร้อยบินฉวัดเฉวียนเหนือเจดีย์สีดำ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเพลิงสีทองพุ่งเข้าไปในเจดีย์ปิดล้อมร่างเทสวรรค์เอาไว้รุกโชติช่วงเริ่มทำการชำระล้างเป้าหมายขณะเพลิงสีทองพวยพุ่งจอมยุทธมังกรเหลืองก็ตกใจหวาดผวาเมื่อเห็นว่าร่างสวรรค์ทองคำที่เขาสามารถต้านรับจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นสองได้กับหลอมละลายด้วยความเร็วความหวาดผวาจึงปรากฏเขาปลดปล่อยพลังจากร่างสวรรค์ทองคำโจมตีผนังเจดีย์แต่ไม่ว่าเขาโจมตีหนักขนาดไหนเจดีย์ก็ไม่สะดุ้งเห็นชัดว่าเจดีย์นี้ไม่ใช่เจดีย์มู่เฉินจะเทียบได้ เมื่อเพลิงสีทองลุกโชติช่วงในเจดีย์ก็หลอมละลายร่างสวรรค์ทองคำไม่กี่อึดใจความรู้สึกหวาดกลัวนั้นปรากฏขึ้นเมื่อพวกเขาเห็นว่าร่างสวรรค์ทองคำถูกหลอมละลายจนหมด ตอนนี้จอมยุทธมังกรเหลืองเปิดเผยตัวท่ามกลางเพลิงพิโรธสีทองที่ไม่มีปราการป้องกัน เปลวเพลิงนั้นเปลี่ยนเป็นมังกรสีทองขนาดมหึมาแต่ละตัวแหวกว่ายอย่างเชื่องช้าสายตาเหี้ยมเกรียมของพวกมันจ้องมองจอมยุทธมังกรเหลืองต่อมาทะยานร่างใหญ่โตออกมาโฉบลงที่เป้าหมาย จอมยุทธมังกรเหลืองส่งเสียงคำราม คือหลิงไร้ขอบเขตระเบิดปล่อยการโจมตีทรงพลังหลากหลายไม่รู้จบ อาวุธสารสวรรค์มากมายถูกเหวี่ยงออกมา แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีนั้นได้ มังกรทองขนาดใหญ่นั้นไม่สนใจแม้แต่น้อย เพลิงสีทองลุกโชติช่วงรอบร่างพวกมัน คือหลิงน่ากลัวพุ่งขึ้น จะหลอมละลายทันทีเมื่อสัมผัส เสียงร้องดังกลับเป็นเสียงโหยหวนอย่างน่าอนาถจอมยุทธมังกรเหลืองถูกเผาไหม้ด้วยเพลิงสีทอง ร่างทรงพลังเริ่มมอดไหม้ เมื่อเหล่าบรรดาจอมยุทธจ้องมองจอมยุทธมังกรเหลืองในเปลวเพลิงนั้น ไม่ว่าจะดิ้นรนอย่างไรก็หนีไม่พ้น เสียเทียนเหยียนกับคนอื่น รู้สึกเหงื่อไหลทักษะนี้คืออะไรกัน น่ากลัวเหลือเกิน สามารถหลอมละลายร่างเทสวรรค์ได้ด้วย ดูจากท่าทางแล้ว เหมือนกับต้องการหลอมละลายร่างจอมยุทธมังกรเหลืองไปด้วย เสียงร้องของจอมยุทธมังกรเหลืองทวีความวิปโยชน์ เห็นชัดว่าเขาไม่อาจทนได้แล้ว โปรดยั้งมือได้ท่านจอมยุทธถ้ามีเรื่องใดที่ร่วงเกินไป ตำหนักมังกรปีศาจของเรายินดีชดใช้ให้ ไม่ว่าทางใด โปรดอภัยรับปล่อยจอมยุทธมังกรเหลืองไปด้วยเถิด ขณะจอมยุทธมังกรเหลืองกำลังดิ้นรนเสียงแผดร้องดังขึ้น ทุกคนหันไปมอง เห็นจอมยุทธมังกรดำพุ่งตรงมา ตอนนี้ฝ่ายมีสีหน้าน่าเกลียด เดิมทีไถชางเกือบจะทนไม่ได้อีกแล้ว แต่เขาไม่คิดเลยว่าจะมีนางมาน่ากลัวแบบนี้ปรากฏขึ้น ในช่วงเวลาสั้นๆ นางชำระล้างร่างเทียสวรรค์จอมยุทธมังกรดำไม่เหลือ ทว่าเมื่อเผชิญกับเสียงนี้ อีกฝ่ายยังมีท่าทีไม่หยุดมือ เพลิงสีทองลุกโชติช่วง พร้อมเสียงโหยหวนของจอมยุทธมังกรเหลือง เจ้าทำเกินไปแล้ว เมื่อเห็นภาพนี้ จอมยุทธมังกรดำคำราม เร้าจิตสังหารออกมาพริบตามาปรากฏตัวต่อหน้าร่างสตรี จากนั้นเวียงหมัด ฟ้าดินก็เริ่มมืด เงามังกรนับร้อยปรากฏ สามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ จอมยุทธมังกรดำนั้นสมกับมีขุมพลังจื้อจุนขั้นห้า การโจมตีกระบวนท่านี้เผยเห็นพลังที่เหนือกว่าจอมยุทธมังกรเหลืองมาก ทุกการเคลื่อนไหวสามารถป่นปี้ฟ้าดินได้ ภายในแสงเรืองรอง ฝ่ามือหยกนั้นยื่นออกมา ไม่มีคลื่นพลังรุนแรงใดๆ มีเพียงแค่ฝ่ามือข้างหนึ่งตบลงไปเท่านั้น จากนั้นซัดเข้ากับฝ่ามือบ้าคลั่งของจอมยุทธมังกรดำ เมื่อฝ่ามือทั้งสองกระแทกกัน เสียงฟ้าผ่าก็ดังขึ้น รอยร้าวปรากฏทั่วมิติ เมื่อมองจากไกลๆดูราวกับกระจกที่กำลังแตก ลมน่ากลัวและคลื่นกวาดออก จากนั้นทุกคนเนี่ยต้องตกใจเมื่อเห็นว่าจอมยุทธมังกรดำกระเด็นกลับไปเป็นพันเมตร ด้วยการตบครั้งเดียว เขาทรงตัวได้ด้วยความยากลำบาก ตอนนี้ทั้งโลกเงียบกริบ แต่ละคนขนลุก สตรีน่ากลัวผู้นี้มาจากไหน นั้นช่างทรงพลังจริงๆ เสียงโหยหวนที่น่าเวทนายังดังต่อ ผู้คนรีบหันกลับก็พบว่าร่างจอมยุทธมังกรเหลือง ถูกล้อมรอบด้วยเปลวเพลิงสีทองภายในเจดีย์สีดำ เมื่อเปลวเพลิงนั้นท่วมท้น เสียงระเบิดจึงดังขึ้นกับร่างที่ระเบิดออก ทว่าไม่รอให้หมอกเลือดกระจายออก ทุกสิ่งก็สูญสลายจนหมด ดังนั้นเมื่อเพลิงสีทองมอดลง ก็ไม่มีสิ่งใดหลงเหลือภายในเจดีย์สีดำ จอมยุทธมังกรเหลืองถูกเผาทั้งเป็น เสียเทียนเหยียนกับผู้ทรงอิทธิพลคนอื่นในทวีปเป่ยชางอดจะกลืนน้ำลายไม่ได้ ใบหน้าแต่ละคนซีดด้วยความหวาดกลัว ช่างเป็นความสามารถที่เหนือชั้นจริงๆ ความเงียบปกคลุมไปทั่ว แสงสว่างเริ่มหายไป พร้อมกับร่างอ่อนโยนปรากฏขึ้น นางเงยหน้าขึ้นมองจอมยุทธมังกรดำ พร้อมเสียงเย็นละเยือก ในเมื่อเจ้ารังแกลูกชายข้า ข้าจะทำมั่ง มีปัญหาอะไรหรือ โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ